เป็นไงบ้างพี่ต้าเป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้างครับ
มาอยู่บัมอยู่สอ
รีบมารีบมารีบมาให้หมดรีบมาให้หมด กูว่าไม่ต้องมีที่มันไม่อ่านดักแชทจริงๆด้วยเว้ยไอ้เหี้ย ปล่อยศพได้ถ้าปล่อยได้ปล่อยมาเลยนะรีบมารีบมาสวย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 
ใช่ไหมตอนนี้พี่
ขอไฟชนะได้ปะ
ไฟชนะมึงก็รีบมาไฟดิมึงรีบมาไฟดินะคุกเร็ว
ไฟเจไอ้สะพานหลุยเร็วนะคุกเลยตรงสะพานหลุย
เอาหน้าอย่างเดียว
ไปกูเช่ารถมาละ
มึงเอาดิ ได้ศพไปแล้วเอามึงเอาไปห่อเลยก็ได้นะเดี๋ยวมันไม่ทันเว้ย
ห่อเลยซอบอกเลยเว็บเสียงเลย
พี่ซอพี่ซอพี่ซอ
ว่า
ห่อแล้วเข้าเรเบลให้หมดตำรวจ19คนไอ้เหี้ยมันชนะอยู่แล้วตีอ่ะ
เสียเวลาว่ะกูว่ามึงขึ้นเขาไปดีกว่าเพราะมันมี2คู่เว้ย
ใครอุ้มอีกหนึ่งอ่ะ
ใครเอ่ยวะ
ใครอุ้มวะ
ห่อเลยมึงห่อเพิ่ม
2-3ได้อยู่ตอนเนี้ยมึงทำได้เว้ยตอนนี้มึงทำได้เว้ยเชื่อกูดิมึงห่อไปเลยตอนนี้ยังห่อทันตอนนี้ยังห่อทันอีกแต้มเดียว
แต้มนั้นไม่ได้ชนะที่ไฟ
เออมึงไฟชนะไปไม่ได้เลยเว้ย
ได้สมมันมาเท่าไหร่ออก
มันไม่ไฟเลยมันไม่ไฟเลยเว้ยมันหนีอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
มันหนีมัน
เหลืออีก3นาทีเหลืออีก3นาทีเหลืออีก3นาที
แต่เรามี2ตัวที่อุ้มอยู่ใช่ปะ
หน้าคุกเป็นไงบ้างหน้าคุกเป็นไงบ้างไฟอยู่บ้านหน้าคุกอะหมดยังมันไม่ช่วยเพื่อนมันเลยมันหนีอย่างเดียวเลย
ถอย
ตายหมดเลยกูทำตายหมดเลย
สวยสวยสวยไปบอล ไปแล้วเหลือเอาเลยไปเลยไปเสร็จแล้วมึงไม่ห่อเลยนะ
กากเฮียบ็อกซิ่งจะมาวัดเฮียอะไรมึงแรงหนึ่งควยแลเป็นยาอ่อน
ควายห่อแล้วเข้าเลเวลเลยเลเวลเลย
ไปโม้อะไรการต่อยรายการหมื่นนี่นึงของมึงอะรายการหมื่นนึงของมึงอะ
ห่อแล้วเข้าเลเวลห่อแล้วเข้าเลเวลห่อแล้วเข้าเลเวลเอาเลเวลไหน
เข้าเลเวลเข้าเลเวลเลเวลแดงเลเวลแดงเลเวลแดง
พี่
ไปเบลแดงไปเบลแดงนะห่อแล้วเข้าเบลแดงดักชัดดีไปเบลแดงไปเบลแดงที่เหลือไปเบลแดง
ฟังซอหน่อยเลิกด่า
ไปเบลแดงไปเบลแดงสติเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เล่นคนเดียวพอที่เหลือมันขึ้นรถ
ซอกูออกมาแล้วนะ
ไอ้กูเล่นไอ้กูออกนะกูออกไปเล่น
เล่นคนเดียวพอไอ้ปอนเล่นคนเดียวที่เหลือมึงออกไป สวยตายปะ
สวยสวยปอนนะไป
ไปโม้ไปรายการหมื่นนึงของมึงอะไปโม้ไปรายการ
บอลบอลไปบอลไปบอลไป เบลแดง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 
เข้าแล้วทองกูอยู่ไอ้นี่ละ
ก็โดนอุ้มอยู่นะซอ
ไปโดนอุ้มอยู่ใช่
พี่ฟังที่เหลือไปเบลแดงอ่ะเดี๋ยวผมกระตันพอไล่เคสอ่ะที่เหลือ
ได้ไว้ใจไว้ใจต้องไว้ใจเพื่อนแล้ว
ไว้ใจกูไก่ตันพอไว้ใจกูไก่ตันพอที่เหลือไปหมดเลย
ไว้ใจเพื่อน
ช็อตนี้ต้องช็อตไว้ใจว่ะ
ใช่มึงต้องไว้ใจเพื่อนแล้วตอนเนี้ย มานะกูมาแล้วนะกูมาแล้วนะกูมาแล้วนะ
ที่เหลือมึงต้องตีตำรวจให้ชนะนะเว้ย
ตำรวจมาแล้วมาหน่อยเลยไว้หน่อยไว้หน่อย
ค่อยกล้าเข้านะที่เนี่ยมึงต้องเล่นแบบเดฟสุดๆนะอย่า
เฮ้ยมันมาเอากูอยู่หน้าคุกเนี่ยตอนเนี้ย
คิดลากเลเบลลากเข้าเลเบลไปเลย
กูโดน
เอ้า ไอคิด
โดนสามแล้ววะ
มันประมาณ5คน
เลเบลดิแล้วเข้าเลเบลดิ
ลากเข้ายังไงโดนยิงกดอยู่ 5 คนมา5 คนมาให้หมดดิ
มันกี่คนไม่กี่คน
ไม่ถ้าพี่ยอมตายไปก็ได้นะแล้วเล่น
มัน5 คนมัน5 คน
ไม่คือมันจะห่อไม่ทันพี่แค่ยื้อเว้ยพี่แค่ยื้อ
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยคิดเดี๋ยวกูไปช่วยคิดเดี๋ยวกูไปช่วย
นาทีเดียว
ไม่ต้องไปช่วยพี่คิดเชื่อผมไม่ต้องไปช่วยเอาศพที่เราห่อ ไปพี่คิดยื้ออย่างเดียวแล้วเดี๋ยวกูไปช่วยเคสอื่นแล้ว
เคสนะในเมือง3เคสเดี๋ยวผมไกลตามไปไล่เองที่เหลือว่าใจเลยปล่อยเลยปล่อยเลยกูว่าไหว
ไม่มึงระวังมึงระวังมันไปซ้อนเราที่เรเบลนะเว้ยกูว่ามันไปเอาเราที่เรเบลแน่
แต่พี่ผมว่าไหว
อย่าลืมว่าทั้ง
ซ้อนแล้วมันไปซ้อนแล้วนะ
ไปซ้อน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 นะ
เออมันมาซ้อนมันมาเต็มเลยมันไล่กูเต็มเลยเนี่ยข้างคุกอ่ะ โอ้โหความไอ้เหี้ย ชนนี่กูลังไปเพื่อนกูลังไปกูลังไปกูลังไปมันไล่กูอยู่3-4 ตัวเลย3-4 ตัวเลย
ขับไปขับไปครบไปอยู่ครบไปอยู่ครบไปอยู่
เออ
พี่เขาไปอยู่พี่ไปเลย
เปิดนอก โทมัสโอเค
ไอ้นี่เราปะ
จังเราเออ
ไอ้โทมัสเนี่ย
พัง
ไม่เป็นไรมัน
เอ้าไม่เอาเขาเลยเบลว่าใครอ่ะ
อุ้มเยอะ
พังกูพังกูพัง
พี่ตาพังหรือพี่ตาพังพี่แกพี่ตาเกมนะพี่ตาเกมนะ พี่ตาแกเอาเขาเลยเบลไม่ได้
ระวังมันซอระวังมัน
ไม่เป็นไร
ได้ซอหนีได้
มันไล่กูมาเต็มเลยมันไล่กูมาเต็มเลยมันไล่กูมาเต็มเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนบ้านไหม
กูถึงแล้วกูถึงเลยเบลแล้วกูถึงเลยเบลแล้วมันมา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 นะมันมานะ
เป็นควยเลยไอ้หน้าผิวมานี่ดิ
มันล่วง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 
ชนรถออกให้หน่อยชนรถออกให้หน่อยชนรถออกให้หน่อย
ยิงยิงไอ้ชนตัวบนรถดิชนตัวบนรถดิ
ผมล้มพี่ซอ
เดี๋ยวน้องไม่เป็นไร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 
แอบผมล้ม
อะไรนะพี่
ยิงงี้กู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 
ห่อไม่ทันแล้วห่อไม่ทันแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ยิง
เทียร์กรัน
ตีเลยก็ตีคาตีเลยทำอะไรได้อ่ะ
เดี๋ยว
ทำอะไรได้ให้มันไปโม้อะไรการต่อยหมื่นหนึ่งของมันนะ จะตะลุอ่ะ
ใครรอดแล้วไปเลเวลแดงรวมเลเวลแดง
60,000เนี่ยกูโอนให้ได้
สวยสวยสวยไปปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายหมดเลย
โอ้ยยัน professional
ให้มันไปโม้ให้มันไปโม้ให้มันไปโม้รายการต่อยหมื่นหนึ่งของมัน รายการต่อยหมื่นหนึ่ง
โอ้โหหัวโคตรแข็งกดมานะมันลุกเร็ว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 
เฮ้ยเอาลงจอดแล้วไหน
โหควยไม่ตายได้ยังไงวะไอ้เหี้ยเออ
พี่ซอ
ว่าไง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 
ผมขอ50ไปไล่เค้กกันหน่อย
เฮ้ยแต่กูอยากให้มีรถให้มีรถ standby รอเอาศพออกด้วยนะเผื่อไม่ไหว
ไปแดงใช่ป่ะเดี๋ยวไป
หลอกปะ
ไม่เราคุย
ใช่ใช่ใช่เบลแดงเบลแดง
ต้องมีเอาศพออกด้วยไว้
บัสถ้าอะไรแบบนี้มึงเล่นเหมือนในแฟนแบบเพื่อนเอาไว้ข้างในให้หมดเลยบัส
ไอ้เพื่อนไว้ข้างในเพื่อนมันมีอยู่ข้างบนมึงเห็นปะ
มันจะวิ่งไปชุบอย่างเดียวนะตลอดกูจะบอกให้
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันจะเป็นอย่างนี้ด้วยกูกลัว
จออาร์ทีบีไหนอาร์ทีบีไหน
จอดไปอยู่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 
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
มึงระวังด้วยบนหลังคาถ้ามันลงไปปล่อยคนลงมาได้ด้วยนะ
มึงบอกเพื่อนที่ไม่ได้ทำอะไรแล้วอ่ะมึงมารวมวันนี้ให้หมดดิ
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนเพื่อนกูไม่อยากให้อยู่หน้าเลเวลหมดนะอยากให้มึงอยู่ข้างในกันด้วย ว่าไงเจว่าไงเจ
เผื่อมัน
ช่องซ้ายอ่ะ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 ไอช่องซ้ายนั้นเอารถปิดด้วย
ถือปืนเยอะๆหน่อยก็ได้
ถือปืนเยอะๆถือปืนเยอะ
ซ้ายมือเนี่ยช่องซ้าย
ถือปืนเยอะๆหน่อยก็ได้
บอกเพื่อนถือปืนเยอะบอกเพื่อนถือเยอะถือปืนเยอะ
ตำรวจมาตำรวจมา
เราจะเอาฮอลงนะ
ตำรวจเข้ามาแล้วตำรวจเข้ามาแล้วเรียกเพื่อนหน่อย
กูโดนยิง
ตำรวจเข้าไปแล้วตำรวจเข้าไปแล้วตำรวจเข้าไปแล้ว
เข้ามาข้างในหน่อยประตูหมาประตูหมา
ประตูหมา
เอาดิเอาดิ
ประตูหมาเนี่ย
ประตูหมาประตู
ประตูหมาเนี่ย
หมาเนี่ยหมาเนี่ย
หมาเนี่ย
บอกเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อยตอนเรามันจะเข้ามานะบอกเพื่อนหน่อยตอนเรามันจะเข้ามาแล้วฮัลโหล
ไปรอข้างนอกด้วยไปรอข้างนอกด้วย
บัตรไปเลยบัตร
ด้านนอกมันมีมันด้วยนะด้านนอกมีมัน
ครับ XD สู้ๆครับ XD
ประตูหมาเนี่ย
อย่าไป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 
มันยิงยากัน
ตาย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 ตำรวจตายตำรวจตายตำรวจตาย
ไว้ใจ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 เพื่อนไว้ใจเพื่อนไว้ใจเพื่อนไว้ใจเพื่อน
ระวังนะ มึงระวังมันกินยาสตันนะตำรวจมียาสตันนะมึงระวังดีๆนะ
เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีดนั่นก็เล่นมีดนั่นก็เล่นมีด
แค่19 คน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โทษโทษตอนเราตายพี่
เอาปืนเคไม้รอบรอบเลเบลด้วยก็ได้นะพี่
พี่ซอตลอจะไปชุบกันนะ
เราจะเข้าไป
เฮ้ยมันจะเข้าไปนะมึงระวังนะตรงไอ้ตรงหน้าต่างมันโดดเข้าไปแล้วนะมันตรงหน้าต่างมันโดดเข้าไปแล้วตรงหน้าต่างโดดเข้าไปแล้ว
ไปบนรถอะแต่ปิดรูด้วยก็ได้นะพี่มันปิดได้
ชุบหน่อยปิดชุบ
เฮ้ยมาถีบมาถีบน้องมาถีบขอแบบรู้มือพีเดอร์
โอ้โหคุยตายไอ้เหี้ยตายหลัง
ไปนะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปข้างหน้าขึ้นไปข้างหน้า
ออกมาคนนึงดิ
อะไรของมึงเนี่ย
ฮัลโหลพี่ระวัง
ตำรวจเห็นตำรวจว่าตำรวจ
เอาหมงเท่งหม่ำเอาหม่ำเท่งโหน่งตำรวจอยากเล่นอาวุธเหรอจ๊ะ ตำรวจอยากเล่นเหรอจ๊ะ
คุยแล้วเอาเข้าเลเบลก็จบแล้ววะแต่แรกอะ
มามามาเหี้ยเลยขยะจะล่ามึงมาดิมามา
ยัดไปยัดไปยัดไปยัดตำรวจไปยัดตำรวจไปจะตายจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
กูจะตายมึงยัดเข้ากูซอง
จะตายจะตายยัดมันไปยัดมันไปยัดไปจะตาย จะตาย
ง่วงมากเลยนะครับ
จะตายแล้ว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 
ง่วงนิดหน่อยพี่นิดหน่อย
จะตาย
กาแฟไหม
จะตายจะตายเฮ้ยเมื่อไหร่ตายอ่ะเฮ้ย
นี่ครับรอนะ
ตายตำรวจตาย
ลุงตายไหม
ไม่ไหววะไอ้เหี้ย
ตายตำรวจตายอีก
สวยพี่ซอ
เลยมึงรับเลยมึงรับเลย
หมอเข้ามานะหมออยู่ข้างในอีกนะ
ชุบแล้วชุบแล้วเล่นไปเล่นไป
พี่ติ๊บหนูชุบแล้วพี่ติ๊บพี่ติ๊บหนูชุบแล้ว
หมอครับเอาศพมาสวยครับหมอชุบเลยหมอชุบเลยผมชุบเลยหมอชุบเลยผม
โอ้กูตาย
เลยอย่าเลยเปลี่ยนมีดอย่าเลย
พี่ต่อตาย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 ชุบพี่ต่อดิ
พี่ชุบดิชุบชุบ
รีเพื่อนด้วยครับรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
ชุบชุบพี่ชุบ
ศพมันได้ไปแล้วว่าศพอะ
เพื่อนพี่ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
รีเพื่อนด้วยครับพี่รีเพื่อนหน่อย
รีเพื่อนครับพี่รี
DX สู้ๆครับ D เอ้ยเขาแก๊ง DX ใช่ปะอ๋อ X XD สู้ๆครับ XD สู้
กันพี่ยาหน่อยกันพี่ยาหน่อย
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้หรอก
ๆเปอร์ เปอร์ดีลิฟ สู้ๆครับเปอร์ดีลิฟเปอร์ดีลิฟสู้ๆนะครับ
ผมไม่เล่นครับโอ้โห
กลัวศพสลอกกักศพไปทิ้งได้เหรอวะไอ้เหี้ย
เล่นใหม่เล่นใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หรอพี่ชุบเพื่อน
เฮ้ยกู โอ้โหเฮียตำรวจโคตรล
ตัวเองเล่นไม้
เอ้า
ำศพไปไหนแล้วศพไปไหนแล้วศพไปไหนแล้วอ่ะศพไปไหนแล้วอ่ะ
ตำรวจจะทำไงครับ
สวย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 
กูตาย
เอ็ดีช่วยเพื่อนหน่อยเอ็ดีช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยกักหมอได้ปะ
กักไปเลยกักไปให้หมดเลยกักไปให้หมดเลยโอ้ยเฮียโอมเอ๋อไอสัตว์
ไม่ได้จ้า
โหอะไรวะน่ะ
ยิงช่วยยิงยิงยิงดิยิงดิยิงดิ
เฮ้ยยิงช่วยยิงช่วยตลอดได้ได้ได้
ขึ้นรถยิงดิขึ้นรถยิง
ได้มันได้ถ้าเป็นเคสเราอ่ะ
ขึ้นรถยิงขึ้นรถยิงขึ้นรถยิงนี่เพื่อนอย่ายืน
ฮัลโหลเพื่อนเราทำไมเงียบกันจังวะไปไหนกันหมดละ
มาตรงกูหน่อยเฮ้ยมาตรงกูหน่อยมาตรงกูหน่อยตำรวจมันเนี่ยมันเป็นไรดิ
ฮัลโหลเปลี่ยนมีด
ตายไหมตายไหม
ตายไหมตายไหมตายไหม
เปลี่ยนมีดดิมึงเอามีดจัดเลยมึงเอามีดจัดเลยมึงไม่ต้องห่วงอีโก้มึงเอามีดจัดดิ
เพื่อนจุบเพื่อน
กูมีปากกูพูดได้ปะล่ะ
มึงไอ้ควาย
กูมีปากกูพูดได้ปะล่ะมึงมีปากปะ
พี่ชายพี่ชายพี่ชายนี่อยู่พี่ผมไม่อะไรหรอกพี่ พี่ก็ให้เกียรติไอ้นี่เขาหน่อย พี่ไม่ให้เกียรติ
ไปยัดไป
กูตาย
แต่แม่งมึนจัดเลยนะไอ้เฮียแม่งกดพูดได้เลยอ่ะไอ้สัตว์ที่เนี่ย
ตำรวจเอาหน่อยเฮ้ยไม้ชี้หน่อย
ไล่ชุบเพื่อนก่อนเอ็กดีไล่ชุบเพื่อนเอ็กดีไล่ชุบเพื่อนหน่อยเอ็กดีเอาเพื่อนเราออกทีละคนเลย
มาให้เกียรติผมก็ให้เกียรติสถานที่เขาบ้างพี่
ว่าไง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 
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ซอจบกี่โมงพี่จบกี่โมงวะพี่
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
โอเคโอเคเอางั้นพวกผมปล่อยศพไปนะพี่
เออ
ได้เพื่อนกูความยากก่อน
ให้กูสอนเล่นป้าไอ้เหี้ยตำรวจไอ้สัส
ตีตำรวจยังมันกว่าตีกับแม่งอีกไอ้เฮียเดลิเปอร์อะเออตายไอ้สัตว์
รับไปสวยพี่สวย
อย่าไปอย่าไป
สวย
เรื่องเกิด
ตายตายอีก
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ไอ้นี่มา
ชุบเพื่อนหน่อยดีชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนไปหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
มันจะชุบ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 
ไปเล่นในไปเล่นกลับไปเล่นเรเบลเล่นเรเบลเล่นเรเบล
เสียงแค่แผ่วเสียงแค่แผ่ว
ไปดึงพี่บัตรดิมึงไปดึงพี่บัตรดิ
ครับก็ไม่อีดีแจ้งหมดแล้ว
ชุบเลยไล่ชุบไล่ชุบ
โหเฮียตอรอเสียงมึงกี่ขวบเนี่ยน้อง
ใครชุบตะโกนบอกน้อง
ตายกูตาย
ตื่นมาช่วยเพื่อนนะตื่นมาช่วยเพื่อนตื่นมาช่วยเพื่อน
ได้ได้
นะแล้วใครอุ้มผมเนี่ยตำรวจไป
ไอ้เหี้ยมันกว่าเล่นมันกว่าเล่นตีอีกว่า
เกิดป่ะเกิด
โอ้ยกูก็ล้มไม่พักเลยจักก็ล้มเหี้ยแล้วขนาดเว้ย
โทษโทษโทษพี่
มาดีตลอดอันนี้ มาเชียร์สั่งอีก
ตาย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  ตามตายตาย
เดลิเปอร์
กูโดนตีล้มตายเฉยเลยไอ้สัตว์
หมอก็หมอเหรอวะ
อะไรมากูไอ้เหี้ย
ใครเขาเดือดอะไรวะ เฮ้ยชุบเลยดิน้องชุบเลยดิน้องเออ
ตบหน่อย
มาเชียร์
หมอไฟเฉยๆหมออย่าบัฟ
2048เอามาให้หมดแล้วผมจะโพสต์ขายกัน
ไอ้ใครมันทำไอ้ย่ามันเดือดวะเป็นไรวะน่ะ
เฮ้ยหมออย่าอีโก้หมออย่าอีโก้หมออย่าอีโก้
ไม่ชูเพื่อนเลยหมอ
หมออย่าอีโก้หมออีโก้ไปหาชูเพื่อนเร็วหมอไปหาชูเพื่อนเร็ว
กล่องเธอมีหนึ่ง
โอ้
ซะหน่อย
ตื่นแล้วเนี่ย
แอ็กด้วยหมอด้วย
อ๋อไม่ตื่นด้วยไอ้เหี้ย
หมอมาปิดตัวชุบหมอขอโทษ
สู้อย่างแอ็กเลยอ่ะ
อุ้ย DX สู้ๆครับ DX สู้
กูก็พอตัวแล้ววะ
ๆสู้ๆครับสู้ๆครับ
พี่ตำรวจเขาเก่งเนาะไอ้เหี้ย
สูตรดำกับสูตรแดง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ไล่ประชาชนออกเลยเนาะทีเนี้ยไอ้เหี้ยปล่อยวิ่งว่อนเลยอะ
ทำไมหมอซุยแอ็กจังครับ หมอซุยแอ็กจังครับ
นะผม
พอตัว
โอ้โหพี่จะขอบคุณ
กักศพเขาหน่อยกักศพเขา
มีคนจุบยัง
ไม่เล่นหนุกเออหนุกรอบเดียวพอแล้วคนพอแล้วเหี้ยร้อนชิบหายไอ้สัตว์ เย้เจคอบเออมีแต่คนบอกว่าดี เย้น้องพี่ดีเกิน
ตอบได้ไหมคะตอบได้หรือยังตอนนี้ตอบได้หรือยังว่า
เป็นอะไร
เดลิเปอร์เดลิเปอร์ชุบตำรวจขึ้นมาแล้วตำรวจมาฆ่าต่อเนี่ยมันทำได้ใช่ไหม สรุปมันทำได้ใช่ไหม
เออช่างเออ ช่างมันไม่เป็นไรหรอก
เออชุบผิดหรือเปล่าเต็มตาเลย
จบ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 ไม่เป็นไร
ใจเย็นครับใจเย็น
พอถามก็ไม่มีปาก มาบัฟส่วนกูด้วยนะไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
รับหมอบัฟ
อุ่นแล้วไอ้เหี้ยอุ่นแล้ว
นึกว่าหมอไปบัฟ
หมอไม่มีใครพูดเลย
ไม่มีใครพูดไม่มีใครพูด
ไงว่าไงว่าไง
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เกิดอะไรขึ้น
พี่ยากูเดือดอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
มอแล้วพี่
ไม่รู้อ่ะ
พูดเล่าให้หนูฟังได้ไหมอ่ะ
แค่ขอเคลียร์ตรงนี้
พอดีว่ามีเดอะริปเปอร์ชุบคุณตำรวจขึ้นมาแล้วก็เลยถามคุณตำรวจว่ามันสามารถ
มึงโทรจังเลยวะไอ้สัตว์มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
แก๊งช่วยเหลือตำรวจแบบนี้หรอมันทำได้ใช่ไหม
ไม่ก็ถ้ามาช่วยฝั่ง เคสหอของ The Ripper ครับ
ไม่ใช่ค่ะตรงนั้นไม่มีนะเหมือน
ตรงนั้นไม่มีเคสแล้ว
เดอะริปเปอร์ก็มาใช่มันไม่มีเคสแล้วค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ ก็เลยถามคุณตำรวจแล้วทีเนี้ยเขาก็ไม่ตอบแล้วก็มาบัฟก็เลยงงว่าเอ้าทำไมไม่ตอบคำถามที่ถามไปแล้วมาบัฟทำไมเขาบอกว่าอะไร
ตอนเราเปิดวงเคอร์ฟิวอยู่ใช่ไหมตอนนั้น
เปิดมันต้องตีคือต้องตีหมดเลย
มันต้องตีหมดเลยใช่
แต่
ทำไมริปเปอร์ถึงมาช่วย
ใช่ไหม
ไม่ใช่เปอร์อาจจะ
ไม่ตีใช่ไหม
เปล่า
ไม่รู้ว่าชุบผิดหรือเปล่าเนี่ยไง
ไม่ชุบผิดค่ะเขาพูดมาเต็มปากเลยค่ะว่าผมชุบตำรวจให้แล้วครับผมชุบตำรวจให้แล้วครับเขาพูดมาเต็มปากเลยค่ะ
ฝั่งริปเปอร์ก็ต้องผิดอ่ะ
งั้นต้องลองคุยที
ต้องคุยกับตลอเองแล้วล่ะครับ
ใช่ใช่ต้องลองคุยที
พี่ชอบมาเนี่ยพี่
ตอนนี้เราว่าไงเธอเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอดูตรงนี้ก่อน เธอกลับมารับพี่ก่อน
ตลออยู่ไหนอ่ะ
ว่า
ซ่อมหอสักให้เธอสักกล้อง
มาเธอต่อ
เมียมาเอา
เอาหนูกลับไปเอานู่น
ไปเหอะไอ้เหี้ยกูอยากกลับแล้วกูอยากพักแล้วเนี่ยโอ้ยมึงชุบกูรีบๆตื่นไปเถอะ
มานะ
เต็มที่เลย ว้า
โทษทีครับ
มันชุบผิดไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันขึ้นอยู่แล้วว่ามันชุบใครอ่ะ
ชอบมันชุบได้เลยใช่ไหม
ชุบส่งตัวเลย
ชุบส่งตัว
ชนะไฟแล้วคุยอะไรกูชนะไอ้
อะไรอ่ะดิลิเปอร์เป็นที่อะไรอ่ะ มึงแอคอะไรอ่ะ มึงนัดกับกูเจอตาคอมมูหน่อยมะไอสัตว์อ่ะสกิปกลางอ่ะไอ้เหี้ย เก่งจังเลย ไปเบิกรถ
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่ แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.